จบรักหลังอยู่กินกันมาสอง ปี นินิวนิพรัตน์ ซีอีโอน้ำปลาร้าประกาศเลิกเพชร สหรัตน์หลังอยู่กินเป็นสามีภรรยามาสองปีไม่ขอลง detail สาเหตุรักไปต่อไม่ได้ ทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกันเมื่อล่าสุดนินิวนิพรัตน์สาลิกา ซีอีโอน้ำปลาร้าภรรยาของเพชร สหรัตน์นักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์สามีภรรยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังตัดสินใจอยู่กินด้วยกันมาสอง ปี โดยนินิวได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าตอนนี้จริงๆแล้วนิวกับพี่เพชรเราได้ห่างและจบความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจ ซึ่งเราได้คุยกันแล้ว มันมีหลายเหตุผลที่เราไปต่อกันไม่ได้และนิวก็ไม่อยากจะพูดหรือลง detail อะไรที่มันละเอียดมาก ที่ผ่านมาเราสองคนก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วซึ่งเราจบกันด้วยดีและขอให้ทุกคนให้เกียรติในความคิดและการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะคะส่วนนิวก็ move on และทำงานขายน้ำปลาร้าตำนัวและมัสคอนแนคฮอมเหมือนเดิม ทั้งนี้เพชร สหรัตน์และนินิวนิพรัตน์ออกมาเผยความสัมพันธ์กันเมื่อสองปีก่อนทำให้หลายคนตามเปิดวาร์ปอยากรู้จักฝ่ายหญิงการให้ควักโดยนินิวเป็น ซี อี โอ บริษัทไทยโครโนมิโมโนจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำปลาร้าปรุงรสแบรนด์ตำนัวและรับผลิตให้อีกหลายแบรนด์ดังอีกทั้งยังเป็นผู้ลิขสิทธิ์การประกวดมัสคอนแนคฮอน สองพันยี่สิบสาม ด้วย